สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องโซเมนสำหรับคลิปนี้นะ ที่เมนเอาที่บดกาแฟราคาหลักร้อยกับหลักพันมารีวิวนะครับ เพื่อเห็นความแตกต่างนะว่าระหว่างหลักร้อยเนี่ยมันดียังไง แล้วก็หลักพันเนี่ยมันดียังไงนะครับ เพื่อจะได้ช่วยให้กับมือใหม่ที่เราจะซื้อที่บดกาแฟเนี่ยตัดสินใจได้ถูกว่า เอ๊ะเราจะซื้อตัวไหนดีนะครับ มันมีหน้าตาคล้ายๆกันหมดเลยนะสำหรับ เบื้องต้นผมขอแยก 2 ตัวนี้ไป อันนี้คือตัวหลักร้อยนะครับผม ส่วนตัวนี้คือที่บดกาแฟที่เป็นที่นิยมกันราคาหลักพันนะหลักพันต้นๆนะครับผม เดี๋ยว ขอพูดตัวนี้ก่อนละกัน อันนี้เนี่ยเป็นตัวคลาสสิกเลยที่ผมซื้อมาตอนที่ผมออกแคมปิ้งใหม่ๆ น่าจะได้ประมาณสัก 2 ปีแล้วครับ ถึงวันนี้ก็ยังใช้งานได้ปกตินะ ก็มีการเปลี่ยนอะไหล่ข้างในไปแล้วนะครับผม มาเริ่มกันเรื่องของวัสดุก่อนละกัน ตัวนี้เป็นสแตนเลสทั้งชิ้นนะครับผม ก็ข้างบน อันนี้เป็นตัวบด อันนี้เป็นถ้วยใส่เมล็ดกาแฟเราบดนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อันนี้จะเป็นเห็นไหมครับ จะเป็นอลูมิเนียม ข้างๆจะมีช่องใสๆให้คุณดูด้วยว่าเวลาคุณบดกาแฟแล้วเนี่ยเมล็ดกาแฟมันละเอียดขนาดไหน ในกรณีถ้าเกิดคุณไม่อยากแบบคุณบดอยู่ คุณบดกาแฟอยู่เงี้ยแล้วคุณไม่อยากเปิดออกมา คุณก็ สามารถดูจากข้างๆได้ตะแคงตะแคงมา คุณก็จะเห็นเมล็ดกาแฟที่คุณบดแล้วเนี่ยออกมา แต่ส่วนใหญ่เวลาเราบดเนี่ย เราอยากรู้ว่ามันละเอียดแค่ไหนเราก็จะเปิดมาแล้วเราก็ดูในถ้วยเลยครับว่าเอ๊ะที่เราบดเนี่ยมันละเอียดไหมมันโอเคไหมกับปริมาณความละเอียดที่เราอยากได้นะครับ ว่าเรื่องวัสดุนะ ทีนี้มีอะไรอีกอ๋อขอโทษที ทีนี้มีเรื่องของ อยากเห็นข้างในตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยแกนบดเป็นเซรามิกนะนี่เห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันเนี้ยตัวขาวๆเนี่ยเป็นที่เป็นแกนบดนะครับ เป็นแบบเซรามิกนะ ส่วน ด้านในที่อยู่ตรงกลางแกนเนี่ยมันจะเป็นยางที่จะเป็นเอาไว้ล็อกกับไอตัวขาตัวนี้ เพื่อเวลาเราหมุนไอ้เจ้าตัวที่บดกาแฟเนี่ยมันจะได้ตามกัน เราหมุนใช่ไหมไอตัวแกนเนี่ยจะได้ตามกับที่เราบดก็คือหมดไปนะครับ ถามว่าทำไมถึงพูดถึงตัวนี้ เนื่องจากว่า เวลาเราใช้งานเนี่ยเวลาเราใส่เมล็ดกาแฟไปแล้วเนี่ย เราเริ่มบดกาแฟนี้แชร์ให้สำหรับคนที่กำลังจะซื้อหรือเล็งตัวนี้เอาไว้นะ เวลาคุณบดกาแฟ มันจะมีประเด็นหนึ่งว่า ถ้าบดไปแล้วแล้วมันติดเนี่ย ตอนที่ผมซื้อมาใหม่ๆผมก็คิดว่าเฮ้ยมันติดอ่ะมันต้องดันให้มันแตกใช่ปะผลที่ออกมาพอคนเราดันทุลังไปมากๆเนี่ย มันจะทำให้ตัวแกนกลางที่อยู่ข้างในของตัวเฟืองเนี่ยมันฟรีมันขาด ผลที่ออกมาคือมันทำให้คุณ บดกาแฟแล้วมันเหมือนกับมันฟรีสไตล์ไปแล้วมันฟรีไปแล้วทำให้บดกาแฟไม่ได้ หรือบางทีตัวคุณหมุนแกนเนี้ยแต่ตัวเฟืองมันไม่ไปตามเนี่ยที่ผมเจอปัญหาตัวนี้ทำให้ผมต้องไปซื้ออะไหล่กับตัวเฟืองตัวนี้มาเปลี่ยน หัวหนึ่งประมาณไม่เกิน100จำได้จะ60 บาทนะผมซื้อมา3หัวเลยเพราะผมตอนนั้นผมคิดว่าแม่งถ้ามันจะขาดก็ให้มันขาดไปเพราะว่าหัวหนึ่งผมใช้ได้ประมาณ 2-3 เดือน ซึ่งมันคุ้มมากนะครับผมก็เลยซื้ออะไหล่มาเปลี่ยน นะก็เลยแนะนำว่าสำหรับคนที่เล็งเอาไว้ว่าตัวนี้จะซื้อเนี่ยก็เวลาใช้ต้องระวังนิดนึงตรงนี้นะตรงเรื่องของไอ้เจ้าตัวเวลาบดเนี่ยระวังนิดนึงแล้วแก้ปัญหาไงก็คือเวลาบดเนี่ยถ้ามันติดใช่ไหมก็ต้องถอยกลับนิดนึง แล้วบดกันใหม่ๆค่อยๆบด นี่คือการใช้งานของเจ้าตัวนี้จะทำให้เราสามารถบดเมล็ดกาแฟได้นะครับโดยที่ตัวยางข้างในเนี่ยมันไม่ขาด ไม่ฝีมันทำให้ใช้งานได้ตลอดส่วนเรื่องต่อไปเรื่องของ การปรับความละเอียดของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบหมุนอย่างเงี้ยมันไม่มีคลิกเหมือน Timemore มันต้องใช้วิธีแบบหมุนเอาเองหมุนกะเอาเองว่า ประมาณไหน ให้มันได้ความละเอียดที่เราอยากได้คือใช้วิธีหมุนทีนึงแล้วก็มาบด แล้วลองเช็คดูว่าเอ๊ะที่เราหมุนไปเมื่อกี้เนี่ยความละเอียดที่ได้ออกมาเนี่ยมันได้ขนาดไหน ฉะนั้นมันจะเป็นความยากนิดหนึ่งมันไม่ได้ยากถึงทำไม่ได้หรอกครับแต่มันต้องเหมือนกับว่าต้อง หมุนอะไรบดไปแล้วก็ลองดูซิว่าได้ความละเอียดไหมถ้าไม่ได้ก็มาหมุนไอ้เจ้าตัวสีดำตัวเนี้ย หมุนปรับความแน่นความหลวมออกนิดนึงแล้วลองบดดูเพื่อหาความละเอียดที่เราอยากได้ อันนี้คือการใช้งานของเจ้าตัวนี้นะครับผม ทีนี้ มาดูเรื่องของ ตัวนี้กันบ้างตัวนี้เนี่ย การใช้งานนะเหมือนกันมันก็คือเพราะว่าแต่ว่าความพิเศษของมันคือ Timemore เนี่ยวัสดุมันเป็นเหล็กทั้งชิ้นเลยครับน้ำหนักหนักน้ำหนักตัวนี้เนี่ยนะหนักกว่าเจ้าตัวนี้หนักกว่าประมาณ2เท่าเลยที่ผมสัมผัสได้น่าจะ2เกือบ3เท่าเลยนะ แต่มันก็ไม่ได้หนักจนถึงแบบหนักเกิดหนักถ่วงกระเป๋ามากก็หนักก็เขาเรียกว่าน้ำหนักมันพอดีมือ ครับผม ทีนี้ตัวแกนเนี่ย ตัวแกนของ Timemore เนี่ยตัวนี้ครับของเขาเป็นเหล็กนะ เวลา ถ้าคุณเห็นเนี่ยเวลาคุณจะ ปรับความละเอียดของเมล็ดกาแฟเนี่ย คุณก็สามารถที่จะหมุนเป็นคลิกๆตรงนี้ได้ก็เป็นแบบให้คุณหมุนในคู่มือก็จะมีบอกว่าความละเอียด10คลิก15คลิกเนี่ยมันคือได้ความละเอียดของเมล็ดกาแฟแบบไหน20คลิกได้แบบไหนอันนี้ไปดูในคู่มือเขาจะมีบอกซึ่งมันก็ดีสำหรับสายดริปที่แบบจริงจังหรือว่าเวลาอยากได้รสชาติที่มันแบบตรงตามที่เรียนหรือว่าตรงตามสไตล์ของคุณเนี่ยตัว Timemore เนี่ยมันก็จะช่วยได้ดีมากเวลาคุณบดเมล็ดกาแฟนะครับอันนี้เนี่ยเรื่องของความละเอียดเรื่องของเนี้ยเดี๋ยวต้องให้พี่ๆสายดริปเข้ามาเล่าอีกทีหนึ่งนะ สำหรับเรื่องของความละเอียดเนี่ยอันนี้ผมขอข้ามดีกว่าผมยังไม่ได้เก่งในระดับสายดริปมากนะครับเดี๋ยวใครสนใจก็ลองดูช่องดริปกาแฟเขาจะมีสอนกันไว้ว่าต้องละเอียดยังไงถึงจะอร่อยอันนี้ก็จะเป็นสายดริปไปนะครับผมแต่ที่แน่2ตัวนี้เนี่ยบดกาแฟได้เหมือนกัน ทีนี้มาเรื่องต่อไปเนี่ยเปรียบเทียบเรื่องของ ปริมาณแล้วกัน ปริมาณอันเนี้ย ตัวภาชนะที่ใช้เก็บตัวกาแฟเวลาเราบดออกมาเนี่ย ตัว ผมกะนะ ตัวอย่าง Timemore ตัวเนี้ยมัน limit ที่ 25 กรัม ส่วนตัวเนี้ยมันมากกว่า Timemore อีกหน่อยหนึ่งผมว่าตัวนี้ได้ประมาณสัก 35 กรัมได้ แต่ว่าเรื่องของกรัมเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลมาก เพราะว่า 1 ขวดเนี่ยมัน say แล้วว่า ต่อการบด1ครั้งเนี่ยมันได้ประมาณ 1-2 แก้วแน่ๆนะครับผม เพราะว่าเราบดกาแฟแก้วหนึ่งประมาณ 15 กรัมถึง 15 ถึง 18 กรัม แล้วแต่คนจะกินใช่ป่ะ แต่ถ้าเรากิน 2 คนเราก็จะ double ไปประมาณสัก 20 กรัม 24 กรัมได้ ตัวนี้ได้ 25 กรัม ได้ประมาณ 1-2 คนต่อการบด1ครั้ง ตัวนี้เหมือนกัน 1-2 คนเหมือนกันต่อการเสิร์ฟ1ครั้ง แต่ว่ามีประเด็นเรื่องของความละเอียด ที่จะต้องใช้วิธีแบบ หมุนและกะเอา แต่ว่าบดออกมาดื่มกาแฟได้เหมือนกัน ครับผม ทีนี้ เรื่องต่อไป น้ำหนักที่ผมบอกคือตัวนี้เนี่ยของ Timemore จะหนักกว่าประมาณ 3 เท่าที่ผมสัมผัสได้นะ แต่มันก็ยังถือได้ มันก็ไม่ได้แบบหนักเวอร์อะไรมากนะครับผม เรื่องของขนาดเปรียบเทียบเนี่ย Timemore เล็กกว่า เรื่องเนี่ยมันสั้นกว่าใช่ไหม แต่แล้วดูความกลม Timemore เหมือนจะใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งเห็นไหม เส้นผ่าศูนย์กลางของขวด Timemore ใหญ่กว่า ใช่ไหมแต่สั้นกว่า เล็กกว่านะครับผมเรื่องของการนำไปใช้งานดีกว่า ถ้าคุณเป็นสายเดินป่าเดินแบบเดินป่าเดินไกลอย่างเงี้ย ถ้าคุณซีเรียสเรื่องน้ำหนักว่าเฮ้ยทริปนี้คุณต้องแบกของขึ้นดอยเอง ผมมองว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์กว่า เพราะตัวนี้เบากว่า พอมันเบาแล้วเนี่ย พอคุณใส่ทุกอย่างไปในกระเป๋าเดินทางของคุณแล้วเนี่ย มันก็จะไม่หนักมาก ไม่กินแรง ไม่กินน้ำหนักกระเป๋ามากเกินไป ซึ่งก็จะตอบโจทย์นะครับผมมากกว่าตัวนี้ ซึ่งมีน้ำหนักมากกว่าประมาณ 3 เท่า ทีนี้ มันมีอย่างนี้ว่า แต่บางคนเนี่ยเดินป่าเก่งมากๆที่ผมเห็นพี่ๆหรือว่าคนที่เขาเดินป่าเก่งเนี่ยเขาซีเรียสมากว่าเฮ้ย พอไปอยู่บนดอยแล้วเนี่ยการดริปกาแฟร้อนๆกินให้มันอร่อยเนี่ยมันก็ต้องมีตัวบดที่ดี ฉะนั้นเขาก็เลือกยอมที่จะแบกเจ้าตัว Timemore ตัวเนี้ยขึ้นดอยขึ้นเขาเหมือนกันนะครับผมแล้วเขาก็ไปลดน้ำหนักที่ ของใช้หรืออะไรอื่นๆแทนเพื่อให้น้ำหนักกระเป๋ามันได้ในปริมาณที่เขาสามารถแบกได้ อันนี้ที่ผมเห็นจากพี่ๆเขาแบกมันไป นะครับผมก็อันนี้ก็ต้องลองชั่งน้ำหนักดูว่าคุณอยากได้แบบไหน ถ้าคุณจะอยากได้แบบเบาคล่องตัวก็ต้องเป็นตัวนี้ แล้วคุณแบบเฮ้ย อยากได้แบบ เขาเรียกอะไรไหนๆขึ้นไปบนดอยแล้วอยากได้กาแฟที่อร่อยอยากได้การดริปที่มันแบบครบเครื่องที่สุด Timemore ก็จะตอบโจทย์มากกว่านะครับแต่มันก็ต้องแลกมากับการแบกของขึ้นดอย แต่ถ้าเกิดทริปนั้นคุณมีคนช่วยแบกมีลูกหาบช่วยแบกก็ผมก็เชียร์ตัวนี้ มันก็สนุกมันก็จะแบบครบเครื่องมากกว่า ทีนี้สาย car camp Car camp ก็คือพวกสายแคมปิ้งที่ขับรถไปใช่ไหม ผมมองว่าแล้วแต่ชอบเลยแต่ถ้าจะถามผมผมเชียร์ตัวนี้เพราะเราขับรถกันไปเราไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำหนักเราก็แค่จับใส่ไปในกล่องของเรา แล้วก็เอาไปได้เลยไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำหนักนะครับผมเพราะว่าขาแคมปิ้งเราคงเรื่องเราเน้นเรื่องของ ความสวยงามใช่ไหมพ็อปบนโต๊ะมันต้องดูสวยถ่ายรูปได้อรรถรสในการแคมปิ้งมันต้องมาให้ครบใช่ไหมฮะฉะนั้นบดกาแฟมันต้องอร่อยฉะนั้นเราก็จะเชียร์ตัวนี้นะครับเป็น Timemore เวลามันบดเพราะมันอย่างที่บอกคือมัน เวลาบดมันความละเอียดมันเท่ากันมากกว่าแล้วมันปรับอะไรมันมีลูกเล่นในเรื่องของการปรับความละเอียดที่ดีกว่าบดได้สบายมือกว่ามีนิดนึง เวลาใช้งานสมมติผมเปรียบเทียบกาแฟ1ช้อนแล้วกัน8กรัมเนี่ยเวลาเทมาช่องเนี่ยมาอันนี้กับอันนี้เนี่ยเปรียบเทียบนะ ระยะเวลาในการบดเนี่ย พอเปรียบเทียบแล้วปรับความละเอียดให้ใกล้ๆกันนะ Timemore เนี่ยจะใช้เวลาในการบดได้เร็วกว่าอย่างที่บอกคือวัสดุในการบดมันเป็นเหล็กมันจะบดได้เร็วกว่าแล้วก็ไม่เปลืองแรงคุณไม่เหนื่อยกับการที่แบบมานั่งบดเอ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จ อันนี้มันแป๊บเดียวเสร็จเลยจากที่ผมลองเล่นดูนะแล้วมาเทียบกับตัวนี้เนี่ยเพราะว่าตัวนี้คุณจะเจอปัญหาอันนึงเหมือนกันว่าเวลาอย่างที่บอกเวลาคุณบดอ่ะ ถ้าคุณบดไปแล้วมันไปติดอ่ะ ถ้าคุณบดกาแฟใช่ไหมครับ แล้วมันไปติดอย่างเงี้ยปุ๊บมันติดอย่างเงี้ยอย่างที่บอกคุณต้องถอยแล้วคุณก็บดซึ่งระหว่างทางที่คุณบดคุณก็จะติดอย่างเงี้ยเป็นบางช่วง อันนี้ผมบอกไม่ได้แล้วแต่นะก็จะใช้เวลาระดับหนึ่ง ตัวนี้ก็มีแต่ว่าตัวนี้ถอยแล้วบดต่อเนี่ยมันก็ยังเร็วมันก็ยังจะเร็วกว่าตัวนี้อยู่ดี ครับผมนี่เรื่องของการใช้งานเวลาบดนะ มีเรื่องอะไรอีก เรื่องของ อ๋อมีตัวนี้นะ ลืมไปเลยตัวนี้ครับตัวนี้2ตัวนี้เนี่ย เรื่องของราคาแล้วกัน2ตัวนี้ ผมขอพูดตัวนี้ต่อ ตัวนี้ หลักร้อยเหมือนกันครับผมแต่ว่า มันเป็นแก้วนะตัวถ้วยเก็บกาแฟมาตรงเนี้ยชิ้นเนี้ยเขาเป็นแก้ว ฉะนั้นมันคงไม่เหมาะแน่ถ้าคุณจะเอาตัวนี้ไปเดินป่ามันมีโอกาสที่จะแตกครับผมทีนี้แล้วข้างในล่ะข้างในมันเป็นอะไร ข้างในตัวนี้เนี่ย เป็นเซรามิกเหมือนกันแต่ถ้าเกิดคุณดูดีเห็นไหมตรงกลางเขาเป็น น็อตยึดเลย ที่ผมใช้เนี่ยตัวนี้ผมไม่เจอปัญหาเรื่องเกลียวหวานนะแบบเวลาที่ผมบอกว่าเหมือนตัวแรกตัวนี้ที่ผมบอกว่าถ้าเกิดคุณบดไม่ดีหรือคุณไปฝืนมันมากๆเนี่ยมันจะทำให้แกนยางที่อยู่ตรงกลางของตัวเซรามิกมันขาดแล้วมันทำให้ฟรี แต่ว่าตัวนี้ที่ผมลองใช้ดูเนี่ยนะ มันไม่ติดไม่เจอปัญหานะแต่ว่าคือต้องบอกกันว่าผมก็ไม่ได้แบบว่าดันทุลังนะติดแล้วผมดันนะผมก็ถอยเหมือนกันแล้วผมก็กลับก็หมุนต่อ ไม่เจอปัญหาเรื่องของว่าเกียร์หวานเลยก็บดได้ปกติแน่นแน่นแน่นในความหมายคือบดได้ตลอดได้ปกติแต่ว่า เวลาคุณจะปรับความละเอียดของเจ้าตัวนี้เนี่ยคุณต้องมาปรับข้างบน ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย เนี่ยครับคุณต้องมาหมุนไอ้ตัวนั้นน็อตนี่ออกแล้วปรับความแน่นตรงนี้แทน เพื่อว่ามันจะสัมพันธ์กับตรงนี้สัมพันธ์กับเจ้าตัวนี้ทำให้ มันสามารถหลวมหรือแน่นได้ครับผมจะได้รู้ว่าเวลาเราบดไปแล้วเนี่ยเราอยากได้ละเอียดประมาณไหน เวลาเราบดเนี่ย เวลาเราบดเราก็จะเห็นเลยว่าเมล็ดกาแฟที่มันลงมาเนี่ยมันละเอียดไหมมันหยาบไหมอย่างมันได้อย่างที่คุณอยากได้ไหมนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้อย่างที่คุณได้คุณก็ต้องมาหมุนในตัวนี้ออก ผมมาหมุนให้ดู เนี่ยคุณก็ต้องมาแยกชิ้นมันออกมาเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมมันก็จะเป็นน็อตเห็นไหม ต้องแยกแล้วแบบปรับความหลวมมันไว้ใหม่แล้วคุณก็หมุน ฉะนั้นมันจะค่อนข้างจะ ยากนิดนึงสำหรับคนที่จะ บดกาแฟแล้วแบบอย่าแค่จะปรับความละเอียดคุณต้องมาถอดอันนี้ออกเนี่ยมันก็จะวุ่นวายนิดนึง ครับผม แต่ถ้าเกิด ไม่ซีเรียสก็ใช้ได้เหมือนกันนะทีนี้เนี่ยกลับไปประเด็นเมื่อกี้นิดนึงว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเป็นสายเดินป่า ตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เพราะตรงนี้เป็นแก้วอย่างที่บอกนะครับมีโอกาสที่จะแตกแล้วก็ใหญ่เถอะทะเวลาเก็บเนี่ยค่อนข้างจะเถอะทะพอสมควร แล้วก็แต่ถ้าคุณเป็นสายคาแคมป์เนี่ยผมว่า3ตัวเนี้ย แล้วถ้าคุณชอบเลยคุณชอบตัวไหนคุณเล่นได้หมดเลยครับผมแต่ถ้าเกิดคุณซีเรียสถึงขั้นว่า รสชาติกาแฟที่ดริปเนี่ยต้องอร่อยต้องหอม ใช่ไหม กาแฟที่คุณบดมันต้องได้ ความละเอียดที่มันโอเคเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นตัวนี้ตัวนี้ตอบโจทย์ที่สุด ครับผมเอาล่ะทีนี้มาเรื่องของราคากันบ้าง ราคาเท่าที่ผมจำได้เมื่อสัก2ปีที่แล้วเพราะว่าผมซื้อมานานแล้ว2ตัวนี้เนี่ยอยู่ประมาณหลักร้อยผมจำไม่ได้นะไม่เกิน700แน่ๆ2ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ ข้อดีอันนึงคือถ้าคนจะซื้อนะราคาแบบไม่เกินพันแล้วแบบลองเล่นดูก่อนก็เชียร์ตัวนี้แต่ว่าแนะนำว่าหาร้านที่มีอะไหล่ที่มีตัวแกนเฟลมิกตัวนี้ขายด้วยก็ดีคือแนะนำว่าซื้อเสร็จแล้วคุณอาจจะหาซื้ออะไหล่เก็บไว้สัก2หัว นะครับเผื่อมันมีปัญหาคุณจะได้เปลี่ยนได้ซึ่งมันเหมาะสำหรับมือใหม่มากแล้วก็ราคาไม่แพงสำหรับคนที่แบบว่าแค่อยากได้อารมณ์แบบดริปกาแฟอยากได้แบบบดอยากเห็นที่แคมปิ้งเอ๊ะทำไมเขาต้องบดกาแฟเองทำไมเขาต้องมา เทน้ำร้อนเองอะไรเงี้ยถ้าเป็นแบบมือใหม่ที่ยังแบบ เพิ่งเข้ามาเลยเนี่ยผมเชียร์ตัวนี้ไม่เจ็บมากครับแล้วก็ หลักร้อยอ่ะมันไม่ต้องมานั่งห่วงว่าเอ้ยมันจะพังมันจะหักมันไม่ได้พังง่ายๆถ้าคุณไม่ปามันหรือคุณทำมันหล่นแบบ ไม่รักษาอะไรมากเนี่ยถ้าคุณแบบใช้มันระมัดระวังเนี่ยมันอยู่กับคุณได้นะตัวนี้ผมใช้มาแบบนานเลยเป็นปีหลายมากกว่า1ปีครับก็ยังใช้งานได้ปกติยังพอดีมืออยู่ยังแน่นอยู่ยังโอเคอยู่เหมาะสำหรับมือใหม่ สำหรับอันนี้ ราคาประมาณพันต้นๆ เหมาะสำหรับ มือใหม่ที่ไม่มีปัญหาเรื่องงบนะที่แบบเอ้ย 1,000ผมซื้อได้ ก็เชียร์ตัวนี้เลยไม่ต้องก็ข้ามมาเล่นตัวนี้เลยครับ จบกว่าตัวจบเลยตัวจบสำหรับมือใหม่แล้วกันคือมันอาจจะผมเห็นเท่าที่ผมดูมันมีเครื่องบดกาแฟตัวท็อปๆอีกหลายตัวมากเลยแต่ว่าสำหรับเบื้องต้นแล้วกันเอาเป็นผมแล้วกันผมก็แบบไม่ได้เก่งนะผมออกตัวก่อนแต่ว่าก็เป็น ตัวที่แบบ starter มือใหม่เล่นแล้วแบบโอเคครบเครื่องก็เชียร์ตัวนี้แหละราคาพันกว่าบาท แนะนำว่าเวลาซื้อเนี่ยดูประกันด้วยนะครับ แล้วก็ดูเรื่องของซีรีส์รู้สึกว่าหลังๆเขาจะมีแบบซีรีส์ไป 2020 ซีรีส์ปี 2021 อะไรเงี้ย อันนี้ก็ลองเช็คกับทางที่ร้านดูว่าเป็นตัวไหนมีประกันหรือเปล่านะ ก็จะได้ของดีมานะครับ แล้วก็มีประกันครับผม ตัวนี้จบแล้วนะครับ เปรียบเทียบการใช้งานจริงนะครับของ ที่บดกาแฟหลักร้อยและหลักพันตัวนี้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงในแง่ของการใช้งาน เรื่องของการพกพา เรื่องของราคา นะครับ จะได้ตัดสินใจกันได้ง่ายๆสำหรับคนที่กำลังจะซื้อเครื่องบดกาแฟสำหรับไปเที่ยวไปแคมปิ้งไปเดินป่านะครับ แล้วก็หวังว่ามันจะเป็นความรู้ดีๆให้กับคนใหม่ที่เข้ามาดูนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์หรืออยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างนะ เดี๋ยวผมมาตอบให้ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ